บริษัท CableChonburi เน็ทเวิร์ค จำกัด ผู้อำนวยการผลิตช่องชลบุรีแชนแนล เปิดรับสมัครผู้สนใจเข้าร่วมงานกับเราในตำแหน่งงานต่างๆ ดังนี้ ผู้จัดการทั่วไป 1 ตำแหน่ง หัวหน้าฝ่ายการบัญชีการเงิน 1 ตำแหน่ง หัวหน้าฝ่ายข่าว 1 ตำแหน่ง บรรณาธิการข่าว 1 ตำแหน่ง ผู้ประกาศข่าว 3 ตำแหน่ง หัวหน้าฝ่ายผลิตรายการโทรทัศน์ 1 ตำแหน่ง โปรดิวเซอร์ผลิตรายการโทรทัศน์ 2 ตำแหน่ง เจ้าหน้าที่ตัดต่อกราฟิก 2 ตำแหน่ง ช่างภาพวิดีโอ 2 ตำแหน่ง หัวหน้าฝ่ายไอที 1 ตำแหน่ง เจ้าหน้าที่ควบคุมห้องส่ง 2 ตำแหน่ง หัวหน้าฝ่ายการตลาดและการขาย 1 ตำแหน่ง เจ้าหน้าที่การตลาดและการขาย 2 ตำแหน่ง สนใจเข้าร่วมงานส่งใบสมัครและรายละเอียดต่างๆ มาได้ที่ อีเมล hr_recruit@chonburichannel.com หรือ ccn@chonburichannel.com